ผมกล้าพูด เพราะว่าผมอยู่ในวงจรเนี่ยมาตั้ง30 กว่าปีเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเลย
คุณหัวหน้า
เสียโป้เข้าไปอาทิตย์หน้าออก
เล่มนี้ชื่ออะไรนะฮะ
Pay off
Play Off นะฮะ
ปัจจุบันนี้ Pay off I and I วิธีจับควายเนี่ยยังไง
มีวิธีควายด้วยเหรอครับ
ใช่
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอัดบุญนาคมาพบกับคุณผู้ชมทาง Voice TV ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง คุณอัด
วันนี้ผมขอแซวคุณก่อน
คุณ รู้นะว่าคิดอะไรอยู่สายตาคุณเนี่ยปิดอะไรไม่มิดหรอก
<laughs> ครับคุณลงมาจากจานบินเหรอครับวันนี้ผมเห็นคุณแต่งตัวเหมือนมนุษย์อวกาศมาก
Matrix เป็นเงินระยิบระยับดิฉันก็งงๆกับตัวเองอยู่เหมือนกัน
อืม แต่ก็สวยนะครับนุ่งกางเกงอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ไม่ค่อยคุ้น ไม่ค่อยคุ้น แต่คุณผู้ชมก็บอกว่าอยากจะให้ใส่กระโปรงยาวบ้างอยากจะให้ลองนุ่งกางเกงดูบ้าง
อืม อืมวันหลังนุ่งกางเกงขาสั้นดีไหมครับ
ว่าให้เข็มขัด เอาสั้นเท่าเข็มขัด
<laughs> นะครับ
คือว่าคุณผู้ชมก็คงเห็นเราสองคนมาเกือบ2 ปีแล้วว่าคุณอาจก็เริ่มเบื่อแล้วนะ
อืม คงเบื่อ เดี๋ยวผมจะได้นุ่งกระโปรงมาบ้าง
แก้เบื่อแล้วก็ใส่วิกอะไรมาด้วยไหมคะ
<laughs> แค่เบื่อ
แปลงเพศเลยไหม
คุณจะ เยอะไปนะครับ <laughs> วันนี้แต่งตัวนะครับเข้ากับธีมที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยนะครับ
ก็เป็นธีมเรื่องเกี่ยวกับนิยายอีโรติก
ครับที่มาที่ไปนะฮะมาจากเราขอนะฮะขอดึงนะฮะมาจากรายการ
ค่ะ
Divas Cafe ว่ามีแฟนรายการ Divas Cafe นะฮะเขียนขึ้นมานะฮะบอกว่ารบกวนอยากทราบความเห็นเกี่ยวกับนิยายติดเรทในเมืองไทยค่ะอ้างอิงจากกระทู้นี้แล้วก็เอามาจากพันทิปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยกำลังอยู่ในช่วงโปรโมทกรุงเทพเมืองหนังสือโลกนะครับอยากทราบอยู่2ประเด็นค่ะควรหรือที่เมืองไทยจะมีนิยายติดเรทที่เยาวชนหรือเด็กที่จะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นสามารถหาอ่านกันได้ง่ายๆทั้งทางเว็บไซต์และจากร้านขายหนังสือ 2. ผิดไหมที่นิยายที่มีการค้นหาข้อมูลมาเขียนแต่เขียนแล้วอาจจะอ่านดูแล้วไม่สมจริงนะฮะ
ก็มีบอกด้วยว่าอาจจะไม่ต้องนำเสนอทั้งเบรกนะคะแต่เผอิญรายการ
ครับ
Divas Cafe
อืม
เป็นรายการที่เกาะติดอยู่กับกระแสที่เป็น Talk of the Town เป็น
ครับสถานการณ์ กระแสนะอืม
Social Gossip เป็นสถานการณ์
ครับ อืม
แขกก็เลยขโมย
อืมขโมยนะฮะ
ก็เอ๊ะน่าสนใจแขกคิดว่าคำถามนี้น่าสนใจ
ครับ
โดยเฉพาะคำถามที่บอกว่าควรหรือไม่ที่เมืองไทยจะมีนิยายติดเรท
อืม ครับ
มันน่าสนใจตรงที่ว่า ถ้าประเทศเมืองไทยเหมือนเป็นข้อยกเว้นไง
ครับ
สมมติว่าประเทศอื่นมีได้ไม่เป็นไรหรอกแต่เมืองไทยควรมีหรือเปล่า
<laughs> ประเทศไทยครับ อืม
แขกว่า
วัฒนธรรมแบบไทยๆครับ
ดูเรื่อง sociolinguistic นี่แหละคุณอัดอันเนี้ยเป็นการใช้ภาษาแบบ
อืม
ใช้เป็น subconscious เลยนะ
อืม
คือโดยไม่รู้ตัวว่าเรามักจะไม่รู้ตัวอยู่เสมอว่าเรามักจะยกประเทศไทยให้เป็นเคสยกเว้นสำหรับทุกเรื่อง
ครับ อืม อืม exceptional ทุกอย่าง
คือถ้าไม่มี subconscious อันนี้คุณอาจคำถามนี้จะบอกว่า
ครับ
โลกทั้งใบเนี่ย
อืม
ควรจะมีนิยายติดเรทไหมไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยมีคุณลักษณะพิเศษอะไรไม่เหมือนคนอื่นหรือเปล่า
นิยายติดเรทหรือไม่เออเฉพาะเมืองไทยเท่านั้น อืม อืม อืม
นี่ก็มา
อืม
กลับมาที่
นิยายติดเรท
มันคืออะไร
อืม
ขอสารภาพคุณผู้ชมคะ <laughs> ดิฉันไม่เคยอ่านนิยายติดเรทคือดิฉันอ่านนิยายรักนิยายโรแมนติกอ่านกฤษณาอศกสินววินิจฉัยกุลอ่านปิยพรศักดิ์เกษมอ่านกิ่งฉัตรซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้อ่านแล้วนะเพราะว่าแก่แล้ว
ทมยันตี อืม ครับ อืม
เริ่มไม่พาฝันละแล้วก็รู้ว่ามีนิยายของ
อืม จามรีพันธุ์ชมพู
สวยใส ไม่สวยใสที่วัยรุ่นเขาอ่านกันอะ
แจ่มใสสำนักพิมพ์แจ่มใส
ของสำนักพิมพ์แจ่มใส
อืม
แล้วอีกทีหนึ่งดิฉันก็อ่านเว็บโปไปเลยค่ะ
<laughs>
อะไร XX
ผมก็ไม่อยาก ว่าช่วงหนึ่งนะผมรู้นะฮะว่าคุณคำผกาอ่านพวกประสบการณ์นวลนางอะไรอย่างเงี้ยตลอดใช่ไหมฮะ
only อะไรอย่างเงี้ย อ่าน ตลอดอ่านตั้งแต่ยังเป็นเล่มจนเขาเอามาออนไลน์ดิฉันเนี่ยเป็นแฟนคลับคุณกังฟู
อืม
คือถ้าทำวิทยานิพนธ์อีกทีเนี่ยดิฉันจะไม่ทำนิยายโรแมนต์ดิฉันจะต้องมาทำพวกเนี้ย
อืมอืม นิยายโป๊เลย
โป๊เลยเพราะว่าของไทยน่าสนใจมากคุณหัดถ้ามีโอกาสเราน่าจะได้มาคุยเรื่องนี้ค่ะ
อืม ครับ อืม ถ้าจะมาพูดนะฮะ ทีนี้ผมมาพูดถึงว่านิยายอีโรติกสักหน่อยว่ามันแตกต่างจากเรื่องโป๊ที่คุณคำผกาชอบอ่านอย่างไรนะฮะ
ค่ะ
นิยายอีโรติกเนี่ยก็คือก็จะเหมือนนิยายพาฝันหน่อยนึงที่ว่าจะมีที่มาที่ไปมีพล็อตเรื่องอย่างเรื่องโป๊ที่คุณคำผกาชอบอ่านนั่นก็คือมาถึงก็
ไม่เขามีพล็อตเขามีพล็อต
ซ้ำเลยแต่พล็อตไม่แต่พล็อตมันก็คือแบบว่าไม่ค่อยบรรยายถึงเรื่องพล็อตที่มาที่ไปว่ามีอะไรเท่าไหร่
คุณอาจไม่ได้อัปเดตเดี๋ยวนี้มีพล็อตซับซ้อนมีพืล็อตการเมืองพล็อตชนเผ่าอ่ะ
อ๋อเหรอครับ อ ม อืม
เอากลับมานิยายติดเรทของเราก่อน
ก็เป็นนิยายอีโรติก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องความรักนะฮะเข้ามาแล้วก็จะมีฉากอีโรติกแต่ฉากอีโรติกก็คือก็จะบรรยายเหมือนฉากบทอัศจรรย์ในวรรณคดีหน่อยที่ไม่บรรยายตรง นะ
จริงเหรอคุณอาจ
ไม่บรรยายตรงแบบตรงแบบตรงแบบออกมาเป็นคำพูดอย่างนั้นเลยนะฮะก็จะมีแบบมีการใช้คำเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแหมคุณอ่านแต่นี่คุณอ่านแต่เรื่องโป๊แล้วคุณก็เลยจะแบบนะ
โอเค เอา โอเค เข้าใจเข้าใจ <laughs> ก็ทีนี้นิยายอีโรติกเนี่ยมันมีกี่ช่องกี่แบบคุณอาจของไทยในฐานะที่คุณอาจเนี่ยเป็นแฟนขาประจำคือเราเคยพูดถึงนิยายวายกันมาแล้วนะคะแต่
อืม อืม ครับ อืมใช่ แบบชายรักชายหญิงรักหญิงนะฮะแล้ว
ทีนี้สิ่งที่คุณผู้อ่านที่เขาเขียนมาและแสดงความเป็นกังวลเนี่ย
อืม ครับ
ว่านิยายติดเรทเยาวชนหรือเด็กที่เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยสามารถหาอ่านกันได้
อืม ผมคิดว่าอันเนี้ยกรณีเนี้ยเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้มีนิยายติดเรทที่โพสต์ตามเว็บไซต์แล้วก็รวมถึงที่มีการพิมพ์ออกมาและที่พิมพ์ออกมาเนี่ยหน้าปกก็คือจะเหมือนนิยายวัยหวานทั่วไปที่จะดูไม่รู้ว่าเป็นนิยายติดเรทเขาเป็นห่วงกังวลตรงจุดนั้นหรือเปล่าผมสงสัยอยู่
ทีนี้มันติดเรทแค่ไหนแขกจะยกตัวอย่างแขกก็เลยเข้าไป
อืม ครับ
search ค่ะ search คำว่านิยายติดเรท
อืม อืม
ตกใจนะคุณอาจ
อืม
ขึ้นมาหลายเว็บมาก
ครับใช่
แล้วก็มีนักเขียนที่เขาเป็นที่รู้จักกันแล้วเขาก็โพสต์เป็นตอนๆแล้วก็จะมีคนเข้าไปติดตาม
อืม ที่รู้จักใช่ อืมเป็นตอนตอน อืม
บอกว่า แม้บางคนอาจจะไม่รู้จักกันมาก่อนแต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องจำเป็นหากความพึงพอใจกับภาษากายก็เพียงพอต่อการทำความรู้จัก
อืม
หลังจากค่ำคืนที่แสนเร่าร้อนผ่านไปทุกอย่างก็จบลง
อืม อืม
มันอาจเป็นการใช้ชีวิตที่ผิดมหันต์แต่ในเมื่อมองกลับมาเห็นในอดีตในวันนี้แต่หากความสุขเล็กๆนี้ก็ทำให้ใครหลายคนยอมเดินในเส้นทางนี้ก็เป็นบทสนทนา
อืม
เฮ้ยยังไงวะไม่ถึง20นาทีเสร็จแล้วเหรอวะ
อืม อืม
กวินทักขึ้นเมื่อเห็นเบนจามินเดินมานั่งที่เก้าอี้ข้างเขา
อืม
ผมว่าน่าจะยังไม่ได้ทำอะไรมากกว่าคาเชนน้องเล็กสุดในวงกล่าวขึ้นพร้อมกับหัวเราะเยาะ
อืม
เบนจามินไม่ตอบโต้ใดๆนอกจากหัวเราะฮึในลำคอคนอย่างเบนจามินไม่เคยปล่อยให้ผู้หญิงคนไหนรอดไปได้สักคนหรอกไอ้น้องเอ๋ยแกยังรู้จักเพื่อนพี่น้อยไป
อืม
แล้วก็พูดกันมา จริงเหรอครับพี่ยังไม่เคยนอนกับผู้หญิง พี่จะนอนกับคนที่พี่รักเท่านั้นโอ้ยน้ำเน่าไม่มีแล้วผู้หญิงบริสุทธิ์นะคะและหลังจากนั้นก็จะเป็นฉากที่พูดกำกว
อืม อืม
มจะขึ้นเตียงหรือไม่ขึ้นเตียงแล้วก็จะมีคำพูดที่แม้จะไม่บ่งบอกถึงนัยยะของการร่วมเพศอย่างตรงไปตรงมาแต่ก็จะมีคำพูดแบบเอ้ย20
ขึ้นเตียง อืม อืม
นาทีเสร็จแล้วหรืออะไรอย่างนี้เร็วไปหรือเปล่านะคะนี่ก็เป็นนิยายยกตัวอย่างของนิยายติดเรทแล้วเท่าที่เราเอามาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังก็คือว่าเป็นช่วงที่ออกอากาศได้ไม่นับว่ามีหลายตอนที่ออกอากาศไม่ได้ถ้าใครสนใจนิยายติดเรทเป็นการส่วนตัวนะคะก็ลองเข้าไปหาอ่านในอินเทอร์เน็ตแต่เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันค่ะว่าเอ๊ะแล้วเยาวชนจะอ่านวรรณกรรมเหล่านี้อย่างไรเดี๋ยวมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ <laughs> อืม ครับ อืม
ค่ะ
ครับเรามาต่อในเรื่องนิยายติดเรท
ต่อ ตะกี้คือเพิ่ง introduction foreplay ให้มันก็น่าตกใจสมมติว่าแขกมีลูกแขกก็อาจจะตกใจ
Introduction มาอ่าน เหมือนการอ่านกวี <laughs> เลยไหมครับ
แขกก็จะตกใจว่าเอ้ยถ้าลูกแขกอ่านเอ๊ะแขกควรจะต้องดูแลเขายังไงนี่เขาบอกว่าอย่างนี้
ครับอืม อืม ครับ
ลานจอดรถหลังร้านมีรถเพียงไม่กี่คันว่างเปล่าไร้ผู้คนกวินรีบคว้าตัวของแพรประภาเข้ามากอดและซุบไซซอกคอด้วยความกระหาย
อืม อืม ครับ
อีกฝ่ายแม้ในตอนแรกจะรู้สึกตกใจอยู่บ้างแต่ก็เพียงครู่เดียวเพราะหลังจากนั้นหญิงสาวก็เริ่มตามเขาได้ทัน
อืม ครับ
ปากสีแดงสดถูกบี้บดรุนแรงขึ้นการเล้าลมเป็นไปอย่างเร่าร้อนทั้งสองเริ่มครางเสียงกระเซา
อืม
กวินดึงตัวออนอินเข้ามาในรถชุดเดรสเกาะอกสีดำเลื่อนต่ำลงเอวบราสีลูกไม้สีเดียวกับชุดจะถูกปลดออกไปมือสองข้างนวดเคล้าคลึงเต้าสีขาวนวลด้วยอารมณ์ที่คุกรุ่นก่อนจะเริ่มไล้ลิ้นไปตามซอกคอและเนินอก
อืม
สวยคู่นั้นโยกสะโพกกลมกลึงอย่างชำนาญโอ้คุณอาจดิฉันจะเป็นลมเขาวัยรุ่นเขาอ่านกันอย่างนี้จริงๆหรอ
ทำไมคุณจะมาแบบว่าทำกรีดกราดไปทำไมวะคุณอ่านยิ่งกว่านี้อีกอะครับ
ไม่แต่ว่า เว็บโป๊มันก็คือเป็นรู้เลยว่าโป๊แต่อันเนี้ยมันมาในคราบของนิยาย
อืม เออ ของนิยายครับโรแมนติกแต่ความจริงในมันก็ไม่ได้เพิ่งมีในยุคสมัยนี้นะฮะ
โรแมนติก แล้วเขาก็ใช้คำจุมพิษ
อืม
จูบหน้าผากคือมันปะปนกันไประหว่าง
ปะปนกันใช่นิยายโรแมนติก
อะไรนะขยับสะโพกอย่างชำนาญกับอะไรอะจุมพิษหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจ
อืม แต่ถ้าเกิดความจริงรุ่นเรานะฮะผมไม่ทราบว่าคุณแขกเคยอ่านเปล่าของจามรีพันธุ์ชมพูเอยของวลัยนวละเอยหรือว่านักเขียนผู้ชายที่แบบว่าอย่างสยุมภูทศพลอย่างเงี้ยฮะก็ในยุคเรา
อ่านอ่านอ่าน ขนาดนั้นเลยเหรอจำไม่ได้แล้วล่ะว่ามันเร่าร้อนขนาดนั้นหรือเปล่า
ขนาดของสยุมภูทศพลนี่แบบเล่าร้อนมากแต่ของจามรีพันธุ์ชมพูอย่างเงี้ยก็คือก็มาในแนวนี้เหมือนกันหรือไม่ก็กระทั่งนิยายแปลของแบบว่า ฮาเลควีนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะเรื่องผมยังจำได้
แต่คุณอาจรู้ไหมว่าในงานสัปดาห์หนังสือปีหนึ่งมันจะมีประเภทของนวนิยายโรแมนต์ที่แปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยแล้วจะเป็นหน้าปกเป็นผู้ชายหล่อล่ำบึกและผู้หญิงเอวบางแล้วก็จะมีตะกองกอดกัน
อืม อืม ใช่ อืม ใช่เหรอรับ ตะกองกอด ก็จะมีผมบรอนซ์พระเอกจะแบบ
ก็เป็นที่รู้กันว่านี้เป็นนิยายโรแมนต์ที่จะมีบทรักอันเร่าร้อนเขาถูกตำรวจจับนะคุณอาจ
ใช่ ครับอืม อืม
ว่านี่เป็นสื่อลามกอนาจารประเด็นที่เราจะมานำมาคิดเล่นเห็นต่างกันในวันนี้ก็คือประเด็นนี้ค่ะว่า
อืม ครับ อืม อืม
เอ๊ะที่อยู่ของวรรณกรรมเหล่านี้อยู่ที่ไหนอย่างไร
ใช่ อืม
แล้วนวนิยายที่มีบทรักอันเร่าร้อนเนี่ยมันมีผลต่อพฤติกรรมทางเพศของเยาวชนจริงหรือเปล่า
อืม ก็ในหนึ่งผมคิดว่าจริงอยู่อย่างหนึ่งนะฮะว่าทำให้คือบางทีคนเขียนเนี่ยฮะเป็นคนเขียนที่น่ากลัวน่าตกใจเหมือนกันว่าคนเขียนที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เป็นคนเขียนที่เป็นวัยรุ่นแล้วบางทีอ่านแล้วผมก็รู้ด้วยว่าคงจะไม่เคยมีประสบการณ์ทางเพศแล้วก็ฟังจากเรื่องบอกเล่าแล้วก็เขียนอย่างนิยายวายที่เป็นเรื่องชายรักชายอย่างเงี้ยฮะสิ่งที่ผมเป็นกังวลว่าไม่ใช่เรื่องว่าสิ่งที่มีบทลามบทเพศ อีโรติกเนี่ยขึ้นมาให้เด็กเยาวชนอ่านแต่ว่าเรื่องเพศศึกษาที่เด็กได้รับขึ้นมามันเป็นเพศศึกษาที่ผิดๆแล้วก็เอาไปถ่ายทอดให้นักอ่านอื่นๆที่อยู่ในวัยเดียวกันแบบผิดๆอย่างเช่นถ้าเกิดอ่านนิยายวายซึ่งเป็นเรื่องฉากที่อีโรติกระหว่างพระเอกกับนายเอกนะฮะพระเอกกับนายเอกว่ามีฝ่ายรุกกับฝ่ายรับขึ้นมาและเมื่อฝ่ายรุกสอดใส่ก็คือเขาก็บรรยายที่แบบว่าไม่ได้โจ่งครึ่มนักนะฮะแต่ว่า ในฝ่ายรับผู้ชายมีสารคัดหลั่งออกมาด้วยผมก็ตกใจ
เขาหมายถึงน้ำลายหรือเปล่าสารคัดหลั่ง
คือออกจากตรงนั้นอย่างเงี้ยผมก็แบบว่าหนูจ้าแบบว่าหนูคงจะเข้าใจอะไรผิดว่าในการเรียนเพศศึกษา ตาม ในชั้นเรียนเนี่ยคืออาจจะไม่ได้สอนถึงขั้นนั้นก็เลยทำให้เด็กรับมาผิดด้วยหรือเปล่า
คือคุณหักมุมมากเลยนะ คือทีแรกเนี่ยแขกเข้าใจว่าคุณอาจอะเป็นห่วงว่าเด็กเยาวชนอ่านนิยายติดเรทอ่านนิยายโรแมนติกที่มีบทรักอันเร่าร้อนจนเลยขอบเขตในสายตาของผู้ใหญ่
อืม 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 ครับ อืม
แล้วจะทำให้เด็กใจแตก
อืม
ทำให้เด็กเลียนแบบพฤติกรรมทางเพศ แต่ความเป็นห่วงของคุณกับตาลปัตรคือคุณเป็นห่วงว่าคนที่เขียนนิยายติดเรทเหล่านั้น
อืม อืม
จะไม่มีประสบการณ์ทางเพศจริงๆ แล้วมาเขียนเรื่องเพศตามจินตนาการ
ใช่
คือคุณดิฉันงงแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าหากว่าคนแต่งนิยายเหล่านั้นมีประสบการณ์ทางเพศอันโชกโชนจริง
ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ทางเพศก็ได้แต่มีความรู้เรื่องเพศศึกษาที่ถูกต้อง
ความรู้เพศศึกษาของคุณแปลว่าอะไรอ่ะ
อืม อืม
คือหมายความว่า ความรู้ทางเพศศึกษาที่ถูกต้องก็นิยายอ่ะเขาไม่ได้เอามาสอนเพศศึกษาคุณนึกออกไหมเขาจะให้ฟินเขาอ่านแล้วจะให้แบบว่าถึงไหนถึงไหน
อืม ถึงกันพอความหฤหรรษ์พอแล้วอืม
ก็พอแล้วความหฤหันก็พอแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องสมจริงก็ได
อืม อืม้
แต่ขอให้มันตอบสนองแฟนตาซีหรือว่า
อืม
จินตนาการทางเพศใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความเป็นห่วงของคุณเนี่ย
ครับอืม อืม อืม
มันสองระดับไง
อืม
คือคนทั่วไปเขาเป็นห่วงระดับทางหนึ่งห่วงระดับทางศีลธรรม
ห่วง คุณ ศีลธรรม
สองห่วงว่าเหมาะเป็นวรรณกรรมที่
ที่เหมาะสมหรือไม่
เหมาะสมหรือไม่แล้วเยาวชนเข้าถึงวรรณกรรมเหล่านั้นง่ายเกินไปแล้วไม่มีผู้ใหญ่คอยคัดกรองว่าวรรณกรรมเหล่านี้เหมาะสมหรือไม่อย่างไรอันนี้คือสิ่งที่คนธรรมดาสามัญเขาห่วงกันแต่ที่คุณห่วงเนี่ยมันไม่เหมือนกับสามัญชนตรงที่คุณห่วงว่าคนที่เขียนเนี่ยไม่มีประสบการณ์ทางเพศจริงๆแล้วมาเขียนอะไรเลื่อนเปื้อนเลอะเทอะ
อืม ใช่ อืม อืม จาก เออคอนเทนต์ไม่สมจริง
คอนเทนต์ไม่สมจริงคือคุณก้าวหน้ามากเลยนะคุณอาจ
เหรอครับ
คุณอย่ามาเคลมว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นพวก
เป็น conservative
อนุรักษ์นิยมคือคุณก้าวหน้ามากแต่อันนี้ค่ะเป็นข้อสังเกตแขกเท่าที่คุยกับคนที่อยู่ในวงการสิ่งพิมพ์เขาก็บอกเหมือนกันว่าคนที่เขียนนิยายติดเรทจำนวนมากเป็นเด็กวัยรุ่น
อืม ครับ อืม ใช่
อายุน้อยๆนะคะแล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์ทางเพศจริงๆและที่เขียนเนี่ย
ครับ อืม ก็คือใช้จินตนาการ
ก็เป็นสิ่งที่ คิดเอาเอง
อืม
ทีนี้มีบทความของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์เก่ามากนะคะเรื่องความรักเพศสภาพแล้วก็ปัญหาของสังคมไทย
ครับ อืม อืม ครับ
ซึ่งแขกคิดว่าจะตอบคำถามของคุณผู้ชมดีวาสคาเฟ่ได้ว่าเอ๊ะนิยายติดเรทเนี่ยควรจะมีไหมในสังคมไทย
ครับ
แล้วตอบคำถามของคุณอัดได้ว่านิยายติดเรทวรรณกรรมอีโรติกมันไปช่วยให้ความรู้เรื่องเพศศึกษา
หรือไม่
หรือไม่แล้วมันเป็นผลดีหรือเป็นผลร้ายต่อคนอ่านกันแน่เดี๋ยวมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ
อืม อืม ครับเรามาต่อเรื่องนิยายติดเรทต่อ
คือพอถามว่าเอ๊ะสังคมไทยควรจะมีนิยายแบบนี้อยู่ไหมเยาวชนอ่านแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม ครับ
ในบทความเรื่องความรักเพศสภาพแล้วก็ปัญหาของสังคมไทยนะคะอาจารย์นิธิพูดถึงบทอัศจรรย์
ครับ อืมใช่
ในวรรณคดีไทยเพราะฉะนั้นก็ตอบคำถามแล้วว่า มีก็ไม่แปลกหรอกค่ะเพราะว่าในสังคมไทยก็มีบทอัศจรรย์นะคะ
อืมเพราะมันมีตั้งนานแล้ว อืมเป็นทรีซัมยังมีเลยนะฮะ
เป็นบทอัศจรรย์อันพิลึกพิสดารอยู่ในวรรณกรรม
ก็มี
ไทยมานานแล้ว
อืม คนได้กับเงือก
นะคะแต่ว่าอาจารย์นิธิบอกว่า
อืม
มันเป็นการดีที่เราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์โดยนำเอาวรรณคดีเก่าอย่างสมมุติว่าเรื่องพระลอมาเป็นจุดเริ่มต้นในการ
ครับ อืม
พูดถึงเรื่องนี้
อืม
เพราะว่าเพศสัมพันธ์จะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าเพศสัมพันธ์ ในที่เปิดเผยแบบนี้ขัดกับวัฒนธรรมหรือไม่เพราะเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วว่าในวัฒนธรรมไทยแต่เดิมคือในวรรณคดีเก่าเช่นเรื่องพระลอ
ครับ
ก็มีฉากบรรยายเรื่องเพศสัมพันธ์อย่างค่อนข้างจะจงครึ่มทีเดียวนะคะอย่างไรก็ตามมันมีปัญหาในการที่เราจะเอาเรื่องพระลอหรือวรรณคดีเรื่องใดก็ตามมาเป็นตัวแบบในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ทางเพศในวัฒนธรรมเก่าของไทยเพราะเหตุที่วรรณคดีเขียนขึ้นตามขนบทางวรรณกรรม
อืม ใช่ จงครึ่มด้วย ครับ อืม อืม
เมื่อมันเขียนขึ้นตามขนบทางวรรณกรรมมันก็ไม่จำเป็นว่าวรรณคดีจะต้องสะท้อนความจริงทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นนิยายติดเรท
ก็ไม่จำเป็นจะต้องสะท้อนความจริง
เพราะเขาก็ต้องมีขนบทางวรรณกรรมของเขาเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในสังคม
อืม ครับ อืม
แล้วเราหรือว่าในบรรดาคนที่ศึกษาเรื่องวรรณคดีทั้งหลาย
ครับ
ก็ยังไม่ได้ไปศึกษานิยายติดเรทเหล่านั้นในฐานะที่เป็นขนบหนึ่งของวงการวรรณกรรมไทย
ใช่ อืม ครับใช่
แล้วจะได้ไปดูว่าเอ๊ะไวยากรณ์การแสดงความรักในนิยายเหล่านั้นเขาแสดงความรักอย่างไรเพศสัมพันธ์ในนิยายเหล่านั้นเมื่อศึกษาเป็นเยอะๆแล้วอะสมมติว่าเอา100เรื่องเนี่ยมานั่งเทียบเคียงกันเนี่ยจะเห็น
อืม ใช่ ครับอืม
pattern ของความรักอย่างไรเห็น
การ อืม
pattern ความสัมพันธ์ทางเพศอย่างไรเห็น pattern การมีครอบครัวอย่างไร
อืม ครับ
แล้วสะท้อนทัศนคติว่าความรักกับเซ็กส์ของเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เหมือนหรือต่างจากสมัยสยมภูทศพลหรือว่า
อืม อืม ครับ <laughs> หรือว่าจามรีพลชมพูอย่างไร
จามรีพันชมพูอย่างไรนะคะ
อืม
เมื่อเป็นเช่นนั้นนะคะ เวลาที่เราอ่านลิลิตพระลอเนี่ยเวลาที่เราอ่านลิลิตพระลอเนี่ยมันจึงต้องดูว่า ไม่ได้ดูว่ามันสะท้อนความเป็นจริงอย่างไรแต่ดูว่ามัน เป็นหัวข้อที่เราจะได้เห็นบทบาทสถานะของหญิงชายเพศสัมพันธ์ที่อยู่ในนั้นอย่างไรอาจารย์นิธิยกตัวอย่างว่าอย่างบทอัศจรรย์ในเรื่องพระลอเนี่ยจะเห็นว่าเพศสัมพันธ์ในเรื่องพระลอนั้นไม่เกี่ยวกับการสืบเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เลยแต่บท
อืม อัศจรรย์อืม อืมอืม บทอัศจรรย์
อัศจรรย์ในเรื่องพระลอเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความหฤหรรษ์ทางกายโดยตรงและเป็นความหฤหรรษ์ทางกายแต่เพียงอย่างเดียวเลยด้วยซ้ำนะคะ
อืม
นั่นคือเพศสัมพันธ์ของตัวละครทั้งหมดในพระลอไม่ว่าจะเป็นพระเพื่อนพระแพงนางรื่นนางโรยแล้วก็ตั
ครับ พระแพงรื่นนางโรยในแก้วในขวัญ
วพระลอเนี่ย
อืม
ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์เพื่อจะมีลูก
อืม
ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์เพื่อจะสืบเผ่าพันธุ์มนุษย์เลยไม่เคยคุยกันว่าอุ๊ยเรามีอะไรกันแล้วเดี๋ยวเรา
อืม ต้องแต่งงาน <laughs>
ต้องแต่งงานเราต้องมีลูกกันแต่ทั้งหมดเป็นไปเพื่อความ
ต้องมีลูกกี่คนอะไรเงี้ย หฤหรรษ์
หฤหรรษ์ทางกาย
อืม
ล้วนๆเพราะฉะนั้นนะคะการที่มนุษย์สมัยนี้โดยเฉพาะคนไทยในปัจจุบันเนี่ยคิดว่าเพศสัมพันธ์มีหน้าที่หลักอย่างเดียวก็คือการให้กำเนิดมนุษย์
อืม ครับ
จริงๆแล้วมันไม่เคยเป็นความคิดของคนไทยมาก่อนเอ๊ะตกใจ
อืมของคนไทยใช่
เอ๊ะตกใจ อันถึงตรงนี้ก็ตกใจย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการมีเพศสัมพันธ์เพื่อจะมีลูก
ครับ อืม
โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับความหฤหรรษ์ทางกายไม่ได้เป็นความคิดของคนไทยมาก่อนแต่เป็นความคิดของฝรั่งที่มาตั้งแต่สมัยวิกตอเรียนของอังกฤษ
อืม
และได้รับอิทธิพลทั้งจากศาสนาคริสเตียนและวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้น
ครับ
แล้วสังคมไทยก็เริ่มรับเข้ามาสมัยรัชกาลที่
อืม
5จนมาถึงปัจจุบันทำให้เรามองเรื่องของเพศสัมพันธ์ว่ามีหน้าที่เพียงอย่างเดียวคือการให้กำเนิดมนุษย์เมื่อไหร่ก็ตามที่เพศสัมพันธ์ไม่เกี่ยวข้องกับการให้กำเนิดมนุษย์มันจึงกลายเป็นเรื่องอนาจาร
อืมครับ
นะคะทีนี้แขกคิดว่าอันเนี้ยถ้าเราสามารถเริ่มต้นจากข้อสมมติฐานนี้แหละว่าคนไทยแต่ก่อนไม่ได้คิดว่าการมีเพศสัมพันธ์และมีความหฤหรรษ์ทางเพศสัมพันธ์นั้นเป็นบาปหรือไม่ดีที่ตรงไหน
อืม อืม
หากเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ครับ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันถ้าหากเราเริ่มต้นจาก
อืม
มโนทัศน์อย่างเงี้ย
มันทำนี้
เราก็จะไม่ต้องไปตั้งคำถามกับนิยายอีโรติกทั้งหลายที่วัยรุ่นเขาอ่านกันหรือเปล่าคุณอาจ
อีโรติกเลย อืม อืมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะก็เป็นคำตอบว่าควรหรือไม่ที่เมืองไทยจะมีนิยายติดเรทก็แสดงว่าถ้าเกิดใช้มโนทัศน์แบบดั้งเดิมอย่างที่อาจารย์นิธิพูดขึ้นมาก็คือว่าเมืองไทยก็มีนิยายติดเรทได้เหมือนที่เคยมีบทอัศจรรย์ในวรรณคดี
แต่ปัญหาก็คือว่าสิ่งที่ผู้ปกครองเป็นห่วงกันก็อาจจะกลับมาสู่เรื่องเพศศึกษาว่า
ครับอืม อืม อืม
เขาอาจจะเรียนรู้เรื่อง ความอะไรดีอะบทอัศจรรย์นะคะคือถ้าอย่างคนสมัยก่อนก็เรียนรู้เรื่องเพศสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันจากวรรณคดีจากนิทานพื้นบ้านนะคะ
อืม อืม ใช่ อืม มันมีมิติที่จะต้องขยายใหญ่ด้วยนะฮะว่าสังคมว่าเมื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วมันจะมีสังคมที่เกิดขึ้น มีเรื่อง การท้องหรือการอะไรนี่เกิดขึ้นด้วยประกอบสร้างขึ้นด้วยหรือเปล่า
แต่อันนั้นเป็นเรื่องเพศศึกษาไง
อืม
เพราะฉะนั้นแต่เพศศึกษาเนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกว่าในขณะที่เราไม่มีสิทธิ์ด้วยนะที่จะไปปิดกั้นว่า นักเขียนไม่ควรเขียนเรื่องแบบนี้เยาวชนไม่ควรอ่านเรื่องแบบนี้แต่ในสิ่งที่เป็นคู่ขนานกันสิ่งที่เด็กไทยจะต้องรู้ก็คือ
ครับอืม อืม อืม
เพศศึกษาที่ไม่ได้คับแคบแค่ว่าทำยังไงจะไม่ท้อง
เป็นวิทยาศาสตร์เท่านั้น
เป็นวิทยาศาสตร์เป็นการแพทย์เท่านั้นแต่จะต้องเข้าใจระบบของเพศวิถี
อืม อืม
ที่เกี่ยวพันกับเพศสัมพันธ์
อืม
คือจะต้องรู้ว่าระบบครอบครัวเป็นอย่างไรนะคะ
อืม ยังไม่ถึงว่าระบบเพศเรื่องเพศสภาพอีกด้วยอืม
บ ริบทของสังคมปัจจุบันซึ่งเด็กจะต้องเรียนหนังสือ
ครับ
ไม่สามารถตั้งท้องตอนอายุ 13-14 ได้เหมือนคนเมื่อ100
อืม
ปีที่แล้วแล้วเราซึ่งอยู่ในสังคมปัจจุบันซึ่งเงื่อนไขในชีวิตเงื่อนไขของการสร้างครอบครัวแตกต่างไปจากอดีต
อืม ครับ
คนหรือว่าเยาวชนเด็กซึ่งอยู่ในสังคมปัจจุบันเนี่ยเขาจะทำความเข้าใจสังคมอย่างไรเขาจะจินตนาการถึงครอบครัวที่เขาจะมีในอนาคตอย่างไรรวมไปถึงเพศทางเลือกต่างๆเราเคยพูดถึงเทพนิยายของอังกฤษของยุโรปที่บอกว่าเริ่มมีเจ้าชายแต่งงานกับเจ้าชายก็ต้องตั้งคำถามว่า
อืม อืม ครับ อืม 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 อืม
คนที่ทำเรื่องเพศศึกษาในเมืองไทยเนี่ยไปไกลถึงขั้นนั้นหรือยังนะคะแล้วสังคมที่บอกว่าเป็นห่วงเยาวชนเนี่ยควรจะเป็นห่วงในเรื่องว่าเยาวชนของเรามีความรู้เรื่องเพศวิถี
ครับ อืม
อย่างก้าวหน้าพอหรือยังไม่ใช่มาห่วงว่าเขาควรจะอ่านวรรณกรรมเหล่านี้หรือไม่เพราะแขกมั่นใจว่ารสนิยมการอ่าน
ครับ อืม
ของคนมันพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนไปตามความสนใจของเขาด้วยค่ะ
อืม ใช่ นะฮะแล้วก็สิ่งที่คุณคำผกาพูดถึงนะฮะที่บทความของอาจารย์นิธิเอี่ยวศรีวงศ์นะฮะอยู่ในหนังสือบทอัศจรรย์ในวรรณคดีนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสุวรรณพันศรีนะฮะ
ค่ะ
เป็นบทนำเกียรติยศนะฮะอยู่ในฉบับนั้นนะฮะพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ศิลปวัฒนธรรมนะครับสามารถอ่านเพิ่มเติมได้อย่างลึกซึ้งในนั้นด้วย
ค่ะวันนี้คิดเล่นเห็นต่างขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ